มาแล้วมาแล้วอาหารมื้อกลางวันนะคะ มีหลากหลาย อันนี้ผักโขมอบชีสทำไมหนูเขี่ยให้แม่หน่อยดิ
นี่
เอาซะ
หยอดตรงกลางเลย
เอาซะสวยงามเลย
ยืดด้วย
เป่าก่อนนะร้อนนะ
ร้อนเนี่ยจะกินให้ดูก็เกรงใจ อร่อยมากนะร้านเนี้ย
ถ่ายเป็น10-20 รอบ
กินไม่เบื่อ
อันนี้กะเพราเนื้อคนยังคำนะคะ
ราดข้าว
แล้วก็อันนี้คือปูหลนที่เราชอบมากี่ทีก็สั่ง
มาอาทิตย์หนึ่งสองสามรอบ
อาทิตย์หนึ่ง2-3 รอบเกินน่ากินมาก
ตอนนี้อร่อยสุด
เนี่ยผักขมอบชีสเนี่ยอร่อยมาก พลาดไม่ได้เลย
น้ำพัน
แล้วก็น้ำพันอร่อย ชื่นใจ
มาสิงห์บุรีนะครับ ร้านริมแม่ลา
กินตามตังกูนะคะ